มาทุกคนหลังจากที่เราทำห้องน้ำไปเนี่ยกระเบื้องสุขภัณฑ์หรือระบบไฟทุกอย่างต่อเสร็จหมดแล้ว ซึ่งวันนี้มอสจะมา test ว่าระบบไฟที่มอสเดินเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า วิธีใช้ก็คือเราเอาเสียบเข้าไปในปลั๊กของเรา ปึ๊บ เปิดนี่ทุกคนเห็นไหมจะขึ้น ซึ่งเราก็จะต้องมาอ่านที่เขาบอกไว้ตรงนี้ ขึ้นสองดวงคือปกติ แต่ถ้าของใครขึ้นดวงนี้ดวงเดียวเท่ากับว่าเราไม่มีสายกาว หรือถ้าขึ้นแต่ละจุดไม่เหมือนกัน เราก็มาดูข้างล่างว่าระบบไฟของเราเป็นแบบไหนเขาก็จะบอกไว้หมด มาแล้วเราจะลอง test ว่าถ้าเกิดไฟรั่วเบรกเกอร์เราจะตัดไหม อ่ะ เรากดไป ปึ๊บ เบรกเกอร์ตัดไหมฮะ อ่าเบรกเกอร์ตัด ตัวนี้ของมอสจะเป็น อาร์ ซี บี โอ ก็คือถ้าเกิดมีไฟรั่วอะไรเงี้ย ตัว main ใหญ่ก็คือตัดแล้วที่เหลือก็จะไม่มีไฟเข้า ก็จริงๆตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นช่างไฟก็สามารถซื้อได้ เพราะว่ามอสแนะนำให้ซื้อไว้ติดบ้าน ถ้าใครสนใจกดที่ตะกร้าเหมือนเดิม หรือช่องทางอื่นก็เข้ามาใน TikTok มอส